ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ศาลตายายนะครับ อดีตเจ้าวาดและองค์ปัจจุบัน จงได้รับรู้ไปมาลาไหว้ จากทีมงานของศรรามน้ำเพชร ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานของเรา ไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบกับการแสดงและก็ปลอดภัยกับการเดินทาง
ลง นะครับชมการไร่รำนะครับด้านหน้าเวที นะครับจากศิลปินในทีมงาน
อ้าวจำรูนสิทธิ์คุณปอครับ อยู่ที่ไหนครับมาหลังเวทีลิเกหน่อยครับ เนี่ย อ๋อรองผู้กำกับโป้ต้องการพบครับมาหลังเวทีเลยครับ
นะครับทางด้านขวามือของท่านผู้ชมทางด้านโน้นนะครับชุดสีชมพู นะครับดาวร้ายผู้รักธรรมชาติดาวร้ายพงพัฒน์ ลูกท่าเรือ นะครับแต่ในนี้ไม่ค่อยรักแล้วครับเพราะว่านกไปแล้ว นะครับ ฝึกจนเก่งแล้วก็ขายไปแล้ว นะครับถัดมาครับชุดสีแดง พระเอกน้องอั๋นอเนกราบนะครับ เด็กจากเมืองพิจิตรอีกหนึ่งท่านนะครับถัดมาชุดสีฟ้า พระเอกปริญญานะครับ พระเอกมนเสกอเนกราบ นะครับมนเสกไหนไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหม ไอ้ตัวนี้ผมชอบจริงเลยเนี่ย ถัดมาครับพระเอกรุ่งอรุโนไทยหรือว่าน้องตัว ฉายาเขาตัวนอนน้อย ถัดมาครับพระเอกมือไม้อ่อนนะครับ ดาวร้ายเจ้าน้ำตา น้องเทป เทปสี่ ถัดมาครับพระเอกผู้นี้น่าจับตาดู ชุดสีดำครับ พระเอกผู้น่าสงสาร น้องสตังพร นะครับ หรือว่าพระเอกหยกขาว ถัดมาครับ พระเอกที่หวานมาตลอดพระเอกทองหยอดรูปอยุธยา ถัดมาครับน้องชายของพระเอกน้องเอสเขาคือพระเอกน้องแฟรงค์อเนกราบฝากเอาไว้ด้วย นี่ครับน้องตังครับลำ เหมือนก็บอกลอยน้ำ มึงอย่าเคืองกูนะขอให้กูพูด ไอ้นี่เดี๋ยวเข้ามาบ่นอีก เป็นลิเกคนเดียวครับที่เล่นลิเกแล้วหัวมอนหายฮะ นี่ครับ ทุกวันนี้ต้องยืมเอาใช้อยู่เลย
เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจของศิลปินนะครับพี่น้อง สวยงามเวทีครับ นี่คือทีมงานของศรรามน้ำเพชร ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไฟเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเก เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน เฮท่าสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ฟังตามเพลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเด็กราบเต้นซาวรการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เอรามานาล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 า ร้องด้วยการเต้นพลตะครับพี่น้อง เชิญเลยครับเก้าอี้ว่างๆด้านหลังครับพี่น้องมาถึงแล้วนั่งฟรีเลยครับ
เสียงต้องเล่นดีก็ต้องสอนรามสิไทย ฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ สอนรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่แพ้แพ้แก้วจ้าโปรดสมเพชเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะ กรุณาให้ดังสอนรามน้ำเพชรเขามาพึ่งบุญ คุณคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยบอกน้องใหม่บ้างตอนยามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟังตามส่งน้ำใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจเสียเพียงยิ้มชายจะรับใช้คุณคุณ
เดี๋ยวจบจากชุดหลอกแขกแล้วนะครับเชิญคณะกรรมการหลวงพ่อ มาชักผ้าป่าเลยนะครับ
ตอนรามน้ำเพชรเข้ามาพึ่งบุญ คุณคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเส มช่วยช่วยมองน้องให้บ้าง ศรรามน้ำเพชรจะดังขอท่านฟังสามสองลืมใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คน
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้อง ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและยกมือไหว้ขอบคุณและโนรับไม้พระป่าด้วย ตอนนี้ครับจากว่าคณะกรรมการครับมาแล้วนะครับพร้อมด้วยหลวงพ่อขึ้นชักพระป่าได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับครอบครัวของ คุณน้อยนะครับร้านข้างทองนะครับ ที่ได้จัดงานทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับและญาติพี่น้องในสกุลคงเกษมนะครับ ก็ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับ และก็ยังทำบุญกับพระป่านะครับด้านหน้าเวที เทคอีทด้วยนะครับเอ แล้วก็ลองพุ่งกลับนะครับรวมกันทั้งหมด สองหมื่นสามพัน บาทนะครับตอนนี้ก็จะมอบให้กับทางวัด ร่วมกับพี่น้องครับมากน้อยแค่ไหนเย็นสักครู่คงจะทราบครับเพราะว่าเก้าอี้นี่ทางเจ้าภาพหามาให้พี่น้องได้นั่งฟรีนะครับ นี่แล้วแต่จะทำบุญ นี่ครับก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับรองก็คุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเน็ตราบและยันซาวครับมนรักการไฟฟ้าบรรทปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่องเรื่อง จำเลยรัก นี่ครับ แจ้งไฟอยู่ไหนแจ้ง มาที่นี่ด้วยแจ้ง คืนนี้เสนอให้พี่น้องได้ชมในท้องเรื่องจำเลยรักครับพี่น้อง อ้าว อ้าว